ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนครทุลีเลนเดลนะครับ ในแผนที่ก็คือห้องบรรทมราชินีนะครับเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้ในแผนที่เลยนะครับ เนี่ยครับ เราไปเจอกับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นบอสนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นบอสอะไรนะครับ เข้าไปเลยนะครับ อ๋อ ตัดเข้าคัตซีนนะครับ โอ้ สิงโต
It's been a long while,
ไม่ได้เจอกันนานนะมอกอด
Morgott.
อ้าวมอกอดมอกอดที่เราฆ่าไปอะครับ คนนี้น่าจะเป็น โห กล้ามเป็นมัดเลย
Long and hard didst thou fight,
เจ้าต่อสู้ได้ดียิ่งนัก
tarnished warrior,
นี่เขาชมเรานะครับ นักรบ ผู้มัวหมอง
spurned by the grace of gold.
ใช่ เราไม่มีพรของพฤกษาทองเลยนะครับ แต่เราก็สามารถเอาชนะครึ่งเทพได้
Be assured the Elden Ring
ด้วยวงแหวน Elden อันยิ่งใหญ่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
resteth close at hand.
อือหือ มีสิงโตอยู่ข้างหลังด้วย
Alas, I am returned.
อ๋อ แต่ข้ากลับมาแล้ว โอ้ยขวานบักเอกเลย
To be granted audience once more.
กลับมาเพื่อเห็นมันอีกครั้ง โอ้โห คนนี้คือ ใครอะอ๋อ
Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
ในนามแห่งก็อดฟรี ก็อดฟรีนะครับราชาองค์แรกแห่ง Elden นะครับ ตอนแรกที่ผมสู้นั้นมันเป็นไม่ใช่ร่างจริงนะครับ โอ้โห นี่ได้สู้ร่างจริง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนดิ อื้อหือนี่ก็รีบจริงเลย สตัน อืม สตันซะ อืม ล่างลอกแบบช่วยหน่อยเพื่อน สตันแล้วนะครับ อื้อหือ สิงโตนี้เหมือนจะไม่ยอมนะครับ
That will be all.
เหมือนจะไม่ไม่พอใจสิงโตนี้เหมือนจะช่วย
Thou didst me good service,
เซลอส
Serosh.
เอา โอ้เขาฆ่าเซลอสไปอ่ะ เหมือนเอาพลังของเซลอสเข้ามาใส่ในตัวเองนะครับ
I've given thee courtesy
เลิกพิธีรีตองกันเสียที
enough.
โอ้โหพลังมหาศาลเลยอะ
Now I fight as Hoarah Loux.
โฮลาลู
Warrior!
เจ้านักรบ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยว อื้อหือโดนจับจนได้ นี่แต่ร่างลอกผมก็อึดใช้เล่นเด้อ อีกทีเดียว พอกันทีเพื่อน นายซ่าเกินไปแล้วนะ โฮลาลู เรียบร้อย ร่างลอกผมฆ่านะครับ
Thy strength.
ผู้มอมองเอ๋ยพลังเช่นนี้แหละคือพลังของราชา ความทรงจำของโฮลาลูนะครับ โอ้โห สุดๆเลย ก็อดฟรีนะครับ ราชาองค์แรกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่นครทุลีเรนเดลนะครับ อันนี้ทำจุด checkpoint ก่อน เนี่ยครับ ได้จุด checkpoint ตรงนี้แล้ว บัลลังก์แห่ง Elden นะครับ เราอยู่ใกล้กับพฤกษาทองมากที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะเจอกับใครก็ไม่รู้เป็นมาริกาหรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนกันนะครับ ถูกเผาไปแล้วนี่ หนามจริงๆ อ๋อ หนามออกแล้วนะครับ บอกว่าพฤกษาเนี่ยจะปฏิเสธหมดนะครับ ไม่ให้ใคร โอ้โห แตะแสงสีทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่กล้าเข้าไป เอาไงดี เดี๋ยวมาดูกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าแตะแสงทองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆ